จ้าหวัดดีจ้านัดกะออกกะมาแล้วมื้อนี้เดี๋ยวนัดสิพาไปปลูกผักอยู่สวนจ้า เพราะว่าบ่มีเวลาปลูกแล้วถ้าก็บ่ปลูกช่วงนี้ ตาก็ยังง่วงนอนหน้าก็ส้มๆอยู่จ้าแต่ก็ยังสู้ไหวสู้ๆเพราะว่าหยังอยากกินผักเนาะเดี๋ยวเฮาตามกันไปก็ฮอดสวนแล้วจ้าพี่น้องอ่าสมบัตินัดจัง มีต้นถั่วผักยาว อันนี้สั่งจากพี่พรไหลตะวันฉายจ้ะ แล้วอันนี้จะเป็นพริก พริกหน้าหน้าชนิด แล้วก็บักเขือเปาะ มีบักบวบ บวบเหลี่ยมนำจ้ะบวบเหลี่ยมสั่งมากะมีทางนี้ก็สิเป็นผักอีตู่ผักอีตู่กระเพรากะเพราก็งามงามเพาะคือกันจ้ะแต่ว่ามันงอกช้าแหมถ้าเกิดเรามารอรอให้มันนั่นงอกมันก็บ่ทันกินแหมเพราะว่าทางนัดอยู่มันหนาว หนาวโดนน่ะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา อันนี้สั่งมาปลูกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ได้กินเนาะ คันรอเจ้าของเพาะมันก็ได้อยู่นะ ส่วนทางนี้สิเป็น นี่ผักญี่ปุ่นจ้าก็สิมีบักเขือเทศ มัก อันนี้บักแตง ถั่วไอ้อิหยังกะ มักเขือม่วง อันนี้ต้นกล้าเขาเพาะใหญ่ไวจ้ะประมาณตกต้นละร้อยร้อยสี่สิบห้าเยนมั้งเนี่ย อันเนี้ยบ่แพงจ้ะ ของช็อปญี่ปุ่นเนาะ บางต้นก็สิอ่าบ่ราคาบ่เกินสามร้อยสามร้อยเยนจ้ะ อันนี้เดี๋ยวนะเบิ่งอันนี้นะก็เพาะอยู่แต่ว่ามันทันได้งอกก็เลยจัดมาก่อนเลยบักเขือยาวสีเขียวเนาะมีหลายอย่าง นี่ก็สิเป็นไอ้มะระมะระพันธุ์แบบบ้านเราอันนี้เหมาะสำหรับเอามาเฮ็ดแกงจืดเนาะ แล้วก็ซื้อมาตกต้นละแบบสามร้อยเยนน่ะจำได้ว่าสองร้อยยี่สิบสองเยนหรือเท่าใดเนี่ยบ่แพงจ้ะก็พอพอซื้อพอนั้นอยู่เพราะเราบ่ปลูกขายนะปลูกกินเองมันก็อืมบ่ต้องซื้อหลายต้นทุนมันก็บ่ตกหลายก็เอาแบบว่าให้มันรวดเร็วทันใจเนาะมาให้เราบัดนี้ อุปกรณ์ก็มีหยังดอกก็ถุงมือแล้วก็ลุยเลยจ้ะ อืม นัดก็เตรียมที่ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ขุดดินแล้วก็คลุมผ้าในอาทิตย์หนึ่ง เพราะอบให้ อ่า หญ้ามันตายแล้วก็เชื้อราในดินมัน มันตายนำเนาะ ก็คิดว่าหนึ่งอาทิตย์ก็โอเคแล้วนะ ที่นัดคลุมผ้าเพราะหยังรู้บ่ เพราะว่านัดบ่มีเวลา อั่น มาถอนหญ้าจ้ะ อันมาถอนหญ้าแล้วก็หนึ่ง ข้อหนึ่งดีเกี่ยวกับแบบเราบ่ต้องมาเสียเวลาถอนหญ้ากับสอง ข้อที่สองก็คือผักเราสิได้งามจ้ะ งามเร็ว เพราะว่า อ่า ดินที่นัดปลูกผักอยู่นี่มันเป็นส่วนมากจะเป็นดินล้วนปนทรายหรือทรายหลายกว่าล้วนน่ะ เวลารดน้ำน่ะมันบ่ค่อยอุ้มน้ำ บ่ค่อยอยู่น้ำ เฮ็ดดินแห้ง ก็เลยเฮ็ดให้ผักเหี่ยวเร็ว ส่วนที่คลุมผ้าก็คือข้อดีคือ เวลาเรารดน้ำแล้ว มันสิบ่เฮ็ดให้น้ำระเหยหนี ผักเราก็จะบ่เหี่ยวจ้ะ เหมาะกับภาคอีสานที่แบบแห้งแล้งกันดารมากเลยนะ อยากแนะนำให้คลุมผ้าเนาะ เพราะว่าคลุมผ้าแล้วมันจะ จะอบ อบ อ่า น้ำไว้นะ นี่เดี๋ยวนัดให้เบิ่งนี่ตัวอย่างเวลานัดปลูกไว้ ก็ปลูกต้น อ่า หมากโกยะมะระนี่แหละ แล้วก็รดน้ำไว้เนี่ย ดินมันก็จะยังอยู่คือเก่านี่ คือนัดลงตอนเช้านะคะ นี่ยังมาถึงอีกหนึ่งมื้อก็ยังดินก็ยังเปียกๆชุ่มๆอยู่คือเก่า ผักเราก็จะบ่ได้เหี่ยวจ้ะ เทคนิคที่คลุมผ้าเนาะ ดีอีหลี ผักใหญ่เร็วแล้วก็บ่ต้องมาเสียเวลาถอนหญ้านะ แต่ว่าก็ต้องระวังแหน่เลยค่ะ เพราะว่าเราคลุมผ้าไว้ พวกมันหมากแมงมันสิมานี่ ข้อดีก็ดี ข้อเสียก็มีจ้ะ มีทากแล้วก็มีแมงดำดำเข้ามาซนมาลี้อยู่ สิกัดกินรากผักแล้วก็ต้นผักเรา เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดมันจ้ะ เดี๋ยวต่อไปอีกหน่อยก็สิมีดังโกบ อ่า แมงดังโกบมันจะมาขึ้นใต้ต้นใบนี่เต็มเลย เดี๋ยวเรามาลุยบักพริกเลยค่ะ นัดสั่งมาสิบต้นนะก็สิปลูกห่างๆกันเอา เราปลูกถี่กันมันขยายบ่ทันนะจ้ะ ก่อนรองพื้นหลุมนัดสิหยอดยากันแมงเนาะ กันได้ทุกอย่างเลยค่ะ ยี่ห้อนี้กันได้ทั้งดอกไม้ กุหลาบ ผัก ทุกชนิด ที่เฮาปลูกแล้ว ก่อนสิลงต้นกล้า เฮาสิเอานี่หยอดลงหลุมเนาะ ให้ผักของเฮา อ่า ปลอดภัยจากแมลง หนอนทุกชนิดค่ะ กลิ่นจะแรงแน่เนาะ บางคนน่ะแพ้ นัดใส่แรกๆก็แพ้คือกัน แต่ว่าได้ผลดีจ้ะ ผักของเฮาสิบ่ถูกแมงกัดกิน แล้วก็ตัวที่สองนี่นะจะโรยไว้ อ่า เวลาต้น ต้นใหญ่แล้วโรยก็ได้ แต่ว่าต้นตอนเพิ่มจะเริ่มปลูกอะโรยก่อนก็ได้ค่ะ สิมีป้องกันแมงทุกชนิด แมงวันทอง แมงเต่าทอง แล้วก็หนอน ทุกอย่าง ที่มักมากัดกินใบผักของเฮา เพราะฉะนั้นเราจะโรยลงไว้ก่อนนะ บ่ต้องใส่หลายจ้ะ แต่ว่าใส่น้อยๆเอาเนาะ แล้วแต่ผู้อยากใส่บ่ใส่ แต่สำหรับนัดบ่มีเวลามานั่ง อ่า จับแมลงนะจ๊ะ เพราะมันสิ้นเปลืองเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาฆ่ามันก็บ่หวาดบ่ไหวแหมจ้ะ โอเค ใส่ประมาณหนึ่งช้อนน้อยๆจ้ะ โรยลงไป กินเลยนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นแรงมาก อ่า ก็ตามด้วยปุ๋ยคอก รองก้นหลุมไว้จ้ะ รากแข็งแรงมาก อ่าแล้วแล้วจ้า เสร็จแล้วอย่าลืมเด็ด ยอดพริกทุกครั้งเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราเด็ดแล้ว พริกของเรามันสิเป็นกอจ้ะ เป็นกอเป็นพุ่ม เนาะ เด็ดมันออก ยอดปลายตรงนั้นเดี๋ยวมันจะแตก ตรงมุมเนี่ยมันสิแตกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ได้เราได้ พริกที่เป็นช่อเป็นพุ่มจ้ะ ดกด้วย เคล็ดลับนะ ก็จะเด็ดทุกอันนะจ้ะ แล้วแต่คนอยากเด็ดบ่เด็ดก็ได้จ้ะ เสียดายก็บ่ต้องเด็ด บ่เสียดายก็เด็ดเลย นะ เดี๋ยวเขาก็แตก นี่ เดี๋ยวตรงนี้เขาก็แตกขึ้น แตกขึ้น แตกขึ้น เป็นกอเป็นกอ ยอดมันก็สิเป็นแขนงออก ส่วนนัดเสียดายหลายนัดก็สิเด็ดหน่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยอดแรก บ่รู้ว่าคนอื่นเด็ดเหมือนกันกับนัดบ่ นัดปกติปลูกพริกก็สิเด็ดประมาณส่ำนี้อะจ้ะ บ่ออกหลาย จ้า ที่เห็นนี่ก็เหลือแปลงสุดท้ายแล้วจ้ะของมื้อนี้ นัดบ่ไหวแล้ว ร้อนแดด แปดโมงแล้ว ตั้งแต่หกโมง ตอนนี้แปดโมงแล้วจ้ะ เหลือแตงกวาจ้ะ แตงกวาญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็สิปลูกแถวนี้ หายมันได้ห้าต้น แล้วมันก็แตกออกจ้ะ ก็มีหลายพันธุ์นะเนาะ ผสมกันไปเลย เพราะว่านัดขี้คร้านเฮ็ด ห่านมันอันอีกไหม เฮ็ดแบบว่ารวมๆกันไปเลย อันนี้บ่มีรูปให้เห็นหรอก แสดงว่าราคาธรรมดา แต่อันนี้สิมีรูปให้เบิ่งแหน่ก็คือว่าราคาจะแพงขึ้นแหน่จ้ะ แต่ว่าก็แตงกวาคือเก่า ปีนี้ก็เพิ่งสิปลูกปีแรกเนาะ เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันเบิ่ง นี่ ห้าต้น ปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็อย่าลืมโรยยานะคะเด้อ ยาตัวนี้ นี่ สำคัญสุดเลย แมลงวันทอง เต่าทอง ทุกอย่างนี่ชอบกินต้นแตงกวาของเฮาจ้ะ บ่ว่าสิเป็นแตงกวาไทยหรือแตงกวาญี่ปุ่น นางจะมักคักจ้ะ โดยเฉพาะนางวันทองนี่มักอีหลี เพราะฉะนั้นต้องโรยยาเนาะ โอเค เดี๋ยวนัดก็สิพาเข้าบ้านแล้วจ้ะ แล้วสิไปตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้กินกับส้มตำแซ่บๆ จ้ะ